ก้อยสาวอีสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้ามื้อนี้ก้อยพาพี่พาน้องเฮามากินหมูกระทะ ก้อยอยู่ร้านตอตูจ้ะจตุรัสเนาะมาเด้อผู้ใดอยู่แถวๆนี้ เต็มเลย159 บาทบุฟเฟ่ทะเลด้วยเนาะ ขออนุญาต ย่างแป๊บหนึ่งเนาะ โอ้ยหก คุณยายไปเอาวุ้นเส้นมา
โอ้ พวกยายไปไหน
มื้อนี้ก็ปิดร้านเร็วจ้ะ
ยาวมาก
ปิดร้านเร็วมาเพื่อสิ่งนี้เนาะ ก็ต้องรีบถ่ายก่อนเพราะว่าเดี๋ยวก็จะเปิดเพลง สั่นก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะก่อนบ่ได้เอาไม้กันสั่นมาเนาะ ย่างกุ้งย่างกุ้ง ว้าว
เรากินเหมือนมากัน5 คนอะ
พอแล้วมั้งยาย มันมากัน10 คนหรือเปล่าเราเนี่ย แน่ นี่อันนี้มันสุกแล้วเนี่ยเราต้องเอาออก ไหม้หมดแล้ว ใส่ใหม่นี่ไง แล้วก็จะนั่งกินให้ดู แซ่บๆนะจ๊ะ ขอ ปิ้งแป๊บหนึ่งเนาะ